ในแต่ละวันร่างกายคนเราต้องเจอทั้งมลพิษและความเครียด ไม่ว่าจะเป็นจากสิ่งแวดล้อมหรือการทำงานทำให้เกิดโรคต่างๆขึ้นหากปล่อยไว้นานสะสมมากเกินไปอาจเกิดโรคร้ายแรงขึ้นได้ เราจึงจำเป็นต้องมีวิธีการที่จะมาช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลเหล่านี้ให้กับร่างกาย เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตาดอปปิโอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพบุรุษด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพความปลอดภัยช่วยปรับสมดุลปรับฮอร์โมนอีกทั้งยังช่วยส่งเสริมสุขภาพช่วยบำรุงสุขภาพภายในให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นลดความเครียดและปัญหาจากอายุการทำงานการพักผ่อนไม่เพียงพอการออกกำลังกายไม่เพียงพอจากการดื่มแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่หรือโรคประจำตัวดูแลครบในหนึ่งเดียว สารสกัดที่สำคัญ กาแฟอาราบิก้าช่วยเพิ่มความตื่นตัวของร่างกายและสมองปลุกความสดชื่นให้สมองปลอดโปร่งสารสกัดกระชายดำใช้บำรุงกำลังช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศสารสกัดเห็ดหลินจือปรับสมดุลให้แก่ร่างกายช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคสารสกัดจากโสมช่วยแก้อาการอ่อนเพลียปรับการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆคอลลาเจนไทพ์ทูช่วยลดอาการเข่าเสื่อมปวดข้อและเสริมสร้างข้อเข่าเสื่อมได้สารสกัดถั่วเหลืองลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากในเพศชายแอลอาร์จินินช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของการสูบฉีดโลหิตของร่างกายสารสกัดจากเมล็ดองุ่นช่วยบำรุงผิวชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวด้วยการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังสารสกัดจากหญ้าหวานช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดช่วยบำรุงตับสารสกัดไลโคปินช่วยลดอัตราความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้มะเร็งปากมดลูกมะเร็งต่อมลูกหมากสารสกัดอื่นๆเบต้ากลูแคนจากยีสต์วิตามิน บี หก และ สิบสอง ซิงค์ อะมิโนแอซิดคีเลตซูคราโรสทั้งหมดนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตาดอปปิโอรับรองการผลิตด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก จี เอ็ม พี และ อย.สนใจผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจกรุณาติดต่อผู้ส่งวิดีโอหรือลิงก์นี้ให้ท่าน